สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ครับช่อง เดต้า นิว ครับ เย็นวันเสาร์ครับ ตอนเช้าก็ไลฟ์สดยังมาแรงเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักได้ฟังนะครับเนาะ ได้ดูได้ชมนะครับ ต่อไปนี้ พวกเข้ากับสิ่งเก่าเนี่ยเด้ <laughs> บ่เห็นข่าววีรบุรุษของเฮาอีกเลยเด้ฮีโร่ของเฮานะครับ กันจอมพลังนะครับ ออกไปซอยประชาชนมองหันมองนีนะครับ เพราะว่า คุณกันจอมพลังนะครับฮีโร่ของเฮานี่เป็นยุติบทบาทนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ เขาไปอยู่กับครอบครัวแล้วนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับมูลนิธินี่ก็ ก็คงจะเป็นไปตาม ข้อบังคับของมูลนิธิที่เพิ่นจดทะเบียนไว้แหละครับก็คือ ให้ ทรัพย์สินนะครับตกไปเป็นของ อีกมูลนิธิหนึ่งนะครับหากปิด ภารกิจลงนะครับมูลนิธิ กันจอมพลังนี่นะครับ ทรัพย์สินที่ค้างอยู่นะครับ เพิ่นก็ต้อง ตกให้ไปเป็นของอีกมูลนิธิหนึ่งเพื่อให้มูลอีกมูลนิธิหนึ่งเอาไปใส่ประโยชน์ต่อนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ เพื่อว่า เกิดปัญหาด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาในการทำงานนะครับมันก็ต้อง มีกฎมีข้อบังคับของมูลนิธิไว้ว่า เป็นแบบใดนะครับทุกมูลนิธิก็ต้องเฮ็ดคือกันหมดนะครับ ถ้าเป็นในข้อบังคับของมูลนิธิแล้วจะตกไปเป็น ทรัพย์สินที่เหลืออยู่นั่นจะตกไปเป็นของมูลนิธิใดมันก็บ่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นผลของกฎหมายนะครับ อาจจะมีคนพอใจบ่พอใจมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ การที่ว่า บริจาคเงินแล้วจะไปขอคืนนี่มันก็ ถ้า คนที่เขารับบริจาคเขา โกหกหลอกลวงหรือว่าเป็นการนั่นโกหกประชาชนให้หลงผิดในการบริจาค มันก็เป็นไปได้ว่าจะไปขอคืนแต่นี่เขาก็ บอกอยู่ว่าบริจาคให้มูลนิธิกันจอมพลังแล้วก็กันจอมพลังนี่ เอาไป ใส่ประโยชน์ กับประชาชนเอาไปซอยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เอาไปซอยเหลือทหาร อยู่ที่ชายแดนเอาไปเฮ็ดบังเกอร์เอาไปเฮ็ดหลุมหลบภัยให้กับประชาชนนะครับ ตัวนี้เขาก็ได้ใส่ไปแล้วการที่ว่าจะไปเรียกเงินคืนนะครับอันนี้ต้องไปดู ข้อกฎหมายอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ เขาได้ ฉ้อฉลบ่ โกหกหลอกลวงบ่โกหกหลอกลวงให้บริจาคบ่ ถ้าเขาไม่ได้โกหกหลอกลวงนะครับเขาบอกว่าจะเอาไปเฮ็ดประโยชน์นู่นนี่นั่นนะครับมันก็คือถือว่าชัดเจนแล้วการจะไปขอเอาเงินคืนด้วยความบ่พอใจ ด้วยความ บ่ชอบใจนี่มันก็สิเป็น เรื่องยากนะครับตรงนี้ศาลเป็นผู้ตัดสินแหละครับ จะไปเอาคืนง่ายๆเลยคงจะบ่ได้นะครับให้ศาลเป็นผู้ตัดสินต้องเป็น เป็นเรื่องเป็นราวกันถึงศาลแหละครับการที่ว่าจะไปเอาเงินบริจาคคืนนะครับ มันก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นแน่ชัดว่า เขาฉ้อฉลเขาโกหกหลอกลวง ถึงขนาดว่าให้คุณหลงเชื่อว่านะครับ ก็เลยได้บริจาคไปนู่นนะครับต้องพิสูจน์ให้ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าแค่ ถ้าเขาเฮ็ดบัญชีเงินเข้าเงินออกถูกต้องนี่ ก็ถือว่าเขาบริสุทธิ์แล้วในภารกิจของเขานะครับ ส่วน ยุติ นะครับ บทบาท ของมูลนิธิแล้วมูลนิธิบ่ดำเนินการต่อเพิ่นเสียมันให้ทรัพย์สินนั้นตกไปเป็นของมูลนิธิใดมันก็เป็น ไปตามข้อบังคับของมูลนิธินะครับเป็นไปตามผลกฎหมายมันก็บ่บ่เป็นหยัง สิเอาไปให้ไผก็บ่ผิดนะครับถ้า ถ้ามูลนิธิที่มารับช่วงนั้นเขาจดทะเบียนถูกต้องแล้วก็ดำเนิน นโยบายของเขาตามกฎของเขาได้ถูกต้องนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าคุณกันจอมพลังเขามี บัญชีเงินเข้าเงินออกชัดเจนก็ถือว่าจบนะครับถือว่าจบนะครับส่วน เพิ่นท้อถอยนะครับท้อถอยแล้วก็กลับไป ทำหน้าที่ไปทำบทบาทของการเป็นพ่อที่ดีกลับไปดูแลครอบครัวนะครับ ยุติบทบาท มันก็เฮ็ดให้ พวกเฮาที่ที่เหงาเนี่ยบัดนี้ <laughs> น้ำท่วมอยู่นี่คุณกันไปซอยตึกสตงถล่มคุณกันไป บ้านน้องยา แก้วบ้านน้องจานมีปัญหาคุณกันไปต่อไปนี่เฮาก็สิบ่เห็นวีรบุรุษของเฮานี่ครับนะครับเพราะว่า วีรบุรุษหรือว่าฮีโร่ของเฮาถูกเตะตัดขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเพิ่นกับประกาศยุติบทบาทไปแล้วนะครับนั่นก็คือ ผลเสียต่อสังคมนะครับผลเสียต่อสังคมนะครับ การเมืองไทยนะครับก็เป็นจังซี่แหละนะครับ เล่นเอาการเมืองเขามายุ่งเกี่ยว ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเฮ็ดให้เป็นเรื่องการเมืองเบิดมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็ แล้วแต่ผู้ตรวจสอบก็บ่ผิดคุณกันก็บ่ผิดนะบ่ผิดทั้งสองฝ่ายนะครับบ่ผิด ผู้ตรวจสอบก็มีสิทธิ์จะตรวจสอบคุณกันก็มีสิทธิ์จะอธิบายนะครับว่าสิ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดไปเนี่ย มันถูกต้องมันเรียบร้อยแล้วก็คือจบนะครับบ่มีไผผิดไผถูกแต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นการแบบว่า ดึงไปเป็นเรื่องของการเมืองจนเกินไปมันก็ดูบ่สวยงามนะครับตรงนี้ก็ ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับไปเป็นแง่คิดนะครับว่าถ้าจะไปลงโทษคุณกัน จอมพลังนี่ก็เป็นสิ่งที่บ่ยุติธรรมสำหรับ คุณกันนะครับบ่ยุติธรรม กับฮีโร่ของเฮานะครับเนาะเดี๋ยวสักมื้อนึงนะครับเพิ่นเกิดไฟเกิด พลังขึ้นมาเดี๋ยวเพิ่นก็คงจะมาซอยสังคมคือเก่านะครับเนาะตรงนี้ก็ ฝาก ส่งกำลังใจไปหาคุณกันจอมพลังครับฮีโร่ของเฮาที่ออกมาซอยคนทั้ง ภาคอีสานมาซอยคนทั้งสระแก้วนะครับมา อยู่ชายแดนนะครับ กินอยู่ ที่ชายแดนนะครับ สาม สี่ ห้าเดือนบ่ได้กลับบ้านกลับซองนะทุ่มเทเพื่อ สังคมนะครับเพื่อประชาชนนะครับแต่สุดท้ายก็ ต้องแพ้ภัยนะครับแพ้ภัย สังคมแพ้ภัย การเมืองไปในที่สุดนะครับ กับจังไดก็ ส่งกำลังใจถึงคุณกันจอมพลังนะครับขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็มีจิตใจต่อสู้เพื่อสังคมต่อไปครับ หวังว่าโอกาสข้างหน้า ก็จะได้เห็นฮีโร่ของเราออกมาทำงานเพื่อสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ